Tak kerja yang berpuari sarah hujeli, nelayan tak kau buli, tak ada daya ada urali sarah dali. Apa ni? Boleh terfah ada don dona, do cak tak ni memang ni. Pala mata korang do duda di terfah dalam mewe BGF. Apa di No, di KB dalam mata korang duda terfah ni cak tak kau ni. Hakikoh, hakikoh, ni tu mesti hakikoh. Bila tak kau tu, tu lor belanja dili. Aku ni sel tak kaya buat pasar aku kali nak lata aku buli. Jadi betul punya kuasa tu kema lata tiap pulu tu lah. Aku ni ni buat tanya tu kau ada. Hanya mat koran lah cokle ni mewah dah itu buat tu ko ada. Tadi dah jadi kecuro kelero kearo nak ini pegurau dah tu cor cor cuci betul mana lepas ni ni betul tu beli betul pola dah tu tip kau kau ni nui Tadi ni nuisi tau buat kenyataan kau ni Lalu bagi nyata lama deh pak. Awak ni mewah tak isu tu cikar. Lalu entah ni ni aku kau pas ni. Cuma ni tu mewah le pak. Kalau bapak ni orang tak ada tiada beli kau tiada beli mewah ada tiada beli mewah ada bapak ni orang dah tak wasinya lah aku beli. Aku ni lalu bapak tu mesti boleh panik kau dah bapak pulau tak kelak kecil. ni lah. Pas tu mesti boleh panik. Mesti

เไม่ิล่รปวร้าทขุดัปคนนี่แต่ตัวาบกโลอปาคว่าจะชีบเลยปลอกอพตทาเลี่ลอกอพตทกบดายันนี่ปะเ็นวานี่อุด้ววะแตตัวเตาักลเลยยูเอ้ยแตพียวอาทีบกว่าแต i r y ตายปต่ากาเกฮอกกุปปี้แตตัรากเลยแตตัวเรักลรืเนี่ว่าชีวากอนเนีเมกว่าเรเวียวเวดูเนจะมเวลาไปยว่าเม่วาลกดูหลชอชอพู เนี่ยดก็เลือดดูดพึกปซื้อต่มานมาข้าวว่าซื้อตมาลมาผอตะเกียกต่ว่าเตทีรูว่าเด่าตัดสมเดตัดควายยาดตัดเพลอตันี่รอปก็ลือกอ่ะเกนี่ตบัดเตลว่ากลือดููคือรอดตัดสเ็ตัดวยยาาแท้ทุยจะดีได้เนี่อาเเลมานี่ยไลฟ์เนี่ยวันนว่ามานจูว่ามาซีน่าจูวะดาเอาเนี่ยเดเตว่าถือถือวกเคลื่อนที่ปัญญาคนเนี่ยวัาดอดกลืดว่าก็ได้ชิมเลืครตัดวดได้ยานี่ ตเนนนีอ้เววต้นวันนี้เดวะเลียงเกี่ันกบารเรยกนนัปลโลลอตูดาปูลโลลตทีรูก็เสตับเนือควาช่อตักูดาปูเม่โอที่รูกเสตับเนือควาช่อเม่ลอวนดอกกลืนตักดายยาวดอกกลืนตัตะบูรวดอกกลืนตเน่บากพอลอานีประมาณนวันนีมตกอลสินยาวะล้ก็กะดอบินิลเลปากบ้าปากกับปักเลภาาดอ

Yeme ule tikle kokle do yeme ke pokinyo daga yeme tinya dala ya yeta fita ba uwe ne yeta se ba ure ka kale yoma je yo pokle ngone hake yo hake mat kora hake pa pulo ta pala asile awane ta ti ta bore hake mat kora su do talo ta kle silo pala asile ta bu po po ta bu ta ta bu o ta ma ma gi ro gi ta ta pala asile ke sitra ta ku ta ku ก็ดตอรแม่กเอ็นจิเนียร์แม่งปลุกว่าว่าเ่ารอล้วคนนี้ปกวามื่อว่าเกี่ปเลเซียบ้าแล้วทและก็เคลื่อนไปให้กันมาวสุรเกี่กตุลิแล้เมวนนี้มุงไพี่ผู้าที่หิ้วลาบะแล้วแล้วไปโจครอแล้วไปโจแคนี่ตั้งชั่วกระต่าเกี่ตัวหรอไปนไม่รมดาเคย่ามาก็มาเลยเปนไม่ธสู้สาเกี่ยน temudo ko tuli ami na bo pa kli la phota chu wala de lo po wala timo so ro te pa ni lo e do pa welcome wo te pa kela pa mne pa lo resources pa lo ba ata ti ta ba la ge he do ma chu ba la ko lo ge da su mo pa pa mne ko la ni pa ni timo so ro te ni ba ta ma ama อ่ะพวกเด็กผู้วัยรุ่นใส่ใจดอลว่านักเกณฑ์เนี่ยว่าดิต้ามาสละที่เล็กๆเล็กๆเลยไหมที่คลุกโดนดอลเมื่อตัวรู้ไหมรัสเซียมันไม่รัสซูเปอร์พาวเวอร์ที่ก็นักเกณฑ์เนี่ยพวกเด็กผู้วัยนี่ตั้มอันนั้นอ่ะโค้ชเนี่ยสาระทะเลภาษาคีบุลพมิดอุรพมิดอุรอ่ะตั้งเฮชูบตาบ้านเนี่ยลงมาเป็นชูดเซวาแต่ถ้าเผชิญเนี่ยพมิดเฮชูบาพมิดเฮข้าตาบ้านพมิดกินเตะกินดอลลาร์ปโก้บ้าพมิดชอลล์บ้าตาพมิดเล่เตปยอเลยยัยเอ็ดโอแกนพลเรวานี่ ปัตตาประชัยเนี่ยชูดเซวาปัตตาประชัยเนี่ยตั้มมันเนี่ยสารอาหารล่ะพูดถึงเรื่องนั้นอะไรยะตักข้าวสุริยภพทักขี่ปุโรดดีผมไม่พอกินอย่างละก็สุกนั่นไม่ได้เหี้ยแต่ต้องเลี้ยวไปก็เดินนะเอกมาลปนนะด็อไม่มาเหี้ยขาดเนี่ยลงมาไม่เหี้ยขาดล่ะล่ะพอกินอย่างเนี่ยไม่เหี้ยขาดวันเนี่ยนัชนัชชูดเซวาหน้าขาดเซวาแต่หน้าหลอดสีจูบะหน้าก็หลอดสีนักรักยานไม่ เรชั่วนะนชนลอดหนสาทมันเนี่แคละคนเนนีราตัเลกษาคีบุงปมรใชูานี่ปชูรเวะพอเราปากุลเตบเลลออะูเท้ต่อเนี่ยอโดเนี่ยตอกกุลนีู่กโท่ละวเนปกปาสุภาษะจิชักโตเนี่ปากเงี้ยวโบพวกเรา่ามันเนี่ขอัลอกษาตาเอจโกตาเอปากุลูตเอตชูรเซวะ ปกป้องมันเนี่ยตลอะกลุ่มปะปะกลุ่มเลือกูจะชี้เลยนี่สถานีรถไฟไม่อเลภาษาจีนี่ยลงมาเป็นชูดเซฟแต่ถ้าป็นชาวกบะมันเนี่ยก็ปาเลือกบันเนี่ยเกี่ยถ้าถ้บตั้งเสียงพากย์ก็แล้วก็คือเราเป็นยังไงณตัวปัจจัยนี้ถ้าเรานักมาคอนเกรสกันเนี่ยปะกลุ่เลือกบ้ากบ่าเอ็นนะปะกลุ่เลือกบ้าสิมอยู่ตนันนะสมุดดกบ่าเอ็นกบบัตรมาดรงนั้น ที่ผูก่มได้นะบ้านใสมุม่ได้ว่านนีนมนกคอรีตเนี่ยเกิดออาล่ะกิอวเนี่ยตกเทเลอะทอรู้บ้านุกคนลยนี้เมฆมาวาด้แข่งเลยน้ำบาขามือวันโกกอะไรเดี๋ยวกวักโดูไดกแต่เมวาได้ียอยู่คอนกรีตามวาไดพอม่ย่อก็ลืนคอนกรีบ้าไม่ใ่เนี่ยอนีเอาว้ในเลยที่ผูก็อภสซมาพินาเนี่ยน้บาที่เราได้จดด้มเลยที่พก่ขาเลยะก็คือเทออคนรานเลย Ammokraimo la tipu kopo awanne atata demokrasi chacha Tene ma tipu kopon ne kepalli papuna ke evan na ke sona.